จะมีได้ไงแม่งตาย
เฮ้ย
เรียบร้อย เฮ้ย สเต็กสองเนียน เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยปูเสมันบินได้นั่นไหนอ่ะสเต็กสองมันบินได้สเต็กหนึ่งมันอย่างเดียว
Meanwhile.
เกม double jump สองไอ้สัตว์ทุเรศไอ้เหี้ย
A few moments later.
เพลงดิมันลูกหัวผี ผีกดแล้วเนี่ย
2,000 years later.
เหี้ยเจ็บอ่ะผีมันเจ็บอ่ะอ้าย
โอ้ย อ๋อ
แม่งโดนราดน้ำมนต์ได้ไงวะ
One eternity later.
เดี๋ยวไปเอาของมาให้
เออ
มันจะ ไอ้มันจะมานี่ไงอ้ายโดนโดนเลย
เอ้า